อันนักศึกษานะครับนักศึกษานะครับตอนนี้นะครับนะเราจะมาต่อใช้งานนะฮะ เอารีเลย์มาใช้งานนะครับควบคุมไฟ AC DC นะครับตอนนี้เราก็ต้องมาเรียน เราก็ต้องมาเรียนก่อนนะครับว่าตัวนี้นะมันใช้งานแบบไหนทำงานแบบไหน ถึงต้องจำเป็นต้องสอนก่อนนะครับตัวนี้จะมองเห็นชัดนะครับอย่างที่กูบอกไว้แล้วนะครับตัวนี้นะฮะ ต้องรู้ว่าชุดไหนชุดขดลวดชุดไหนชุด contact contact ก็จะมีละNOC common นะครับ รีเลย์ตัวนี้มีกี่ contact 1 contact 2 contact 3 contact 4 contact นะครับ ตัวนี้เรามาดูตัวรีเลย์ตัวนี้นะครับนี่จะมองเห็นชัดเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนี่ยมองเห็นชัดเลยโครงสร้างภายในเลยนะครับสวยงามนะครับนี่ ชุดขดลวดนี่ฮะสังเกตกูบอกแล้วชุดขดลวดก็คือละระยะห่างนี่นะครับแล้วจะตรงกันเนี่ยนี่คือชุดขดลวด นี่จะเป็นชุดคอนหน้าสัมผัสหรือ contact นะครับหน้าสัมผัสหรือ contact นะครับ นี่2 contact นะครับก็คือดูนะฮะตัวนี้ นี่คือ ข้างหนึ่ง อีกข้างหนึ่ง นี่นะครับยังไม่ต่อถึงกันนะฮะเนี่ย แบบนี้อันเดียวกันนะครับแบบนี้อันเดียวกันนะครับเวลาจะดูรีเลย์นะครับเราทนแรงดันไฟกระแสดันกี่โวลต์กระแสกี่โวลต์เนี่ยรีเลย์ตัวนี้ชุดขดลวด ทำงานกี่โวลต์ AC DC นะมันก็จะมีบอกไว้ตรงนี้นะครับจะมีบอกไว้นะฮะ ทุกตัวก็จะมีบอกไว้ จะมีบอกไว้นะครับ นี่นะฮะ มีบอกไว้นะ นี่นะฮะ นี่จะมีบอกไว้ ตัวนี้เรามาดูตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับเหมือนกับตัวนี้ เหมือนตัวนี้นะครับเหมือนกับตัวนี้นะฮะเหมือนกัน เหมือนกันนี่อันนี้ไม่เอาแล้วนะครับเดี๋ยวตัวนี้ดีกว่ามองเห็นภาพชัดเจนกว่านะครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะฮะเรามาดูตัวนี้นะฮะ ตัวนี้ก็คืออะไรครับรีเลย์ ตัวหนึ่งนะครับนี่เหมือนกันนะฮะเหมือนกัน เหมือนกัน ดูตัวนี้นะครับ ชุดนี้ชุดขดลวด ชุดขดลวดคือชุดนี้ นี่คือหน้าสัมผัสนะครับ contact นี่4ขาอันนี้อะไรครับ6ขานะครับ แล้วตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ5ขา ชุดขดลวดนะครูสอนไปแล้วนะครับนะชุดขดลวดคือละจะอยู่ฝั่งนี้นะครับ นี่นะครับชุดขดลวด นี่หน้าสัมผัสนะครับใน NO NC common เลยนะครับมีครบเลยนะ NOC common ส่วนนี้นะครับ ระบุไม่ได้ว่าอันไหนเป็น common อันไหนเป็น NO นะครับนะเพราะว่ามันแค่ละตัดต่อเฉยๆนะครับตัวนี้3ตัวนะครับจะมาเขียนนะตัวนี้เรามาดูตัวนี้ก่อนนะครับนะ เวลาไฟป้อนไปเนี่ยนะครับนะไฟป้อนเข้าไปเนี่ย ดู YouTube เก่าๆนะครับนะ YouTube เก่าๆเนี่ย สังเกตดูนะครับ ไฟ DC นะครับ ตัด นะ ถ้าเข็มมิเตอร์ก็จะวัดจะขึ้นใช่ไหมเอามิเตอร์วัด ของคู่นี้นะครับมันจะขึ้นใช่ไหมครับ นี่คือ1 contact นะครับนะสลับซ้ายได้ขวาได้ นะ นะครับตัวนี้นะครับ ตัวนี้ก็มันจะตัวนี้เดี๋ยวนะครับ สลับซ้ายสลับขวาได้แต่ถ้าเมื่อไหร่เราใส่ไดโอดไปแล้วนะครับไดโอดนะฮะจะสลับไม่ได้นะครับนะถ้าใส่ไดโอดคอมตรงแล้วขดลวดอ่ะจะสลับไม่ได้มันจะกลับขั้วไม่ได้เลยนะครับ นี่ ตัวนี้ก็จะมองชัดเจนกว่านะครับตัวนี้นะครับป้อนไฟที่ขดลวดนะครับ ดูนะครับ กล้องดูที่ดูมันตัดนะครับเนี่ย นี่นะครับตัดนะครับ สลับด้านอีกด้านหนึ่งนะครับ ดูอีกด้านหนึ่งนะฮะ contact จะทำงานแล้วพร้อมกันเลยใช่ไหมครับสอง contact ทำงานพร้อมกันเลย ทำงานพร้อมกันเลยนะครับ ดูนะครับ จากรูปนี้นะครับนะจากอันนี้นะครับนะไอ้ตัวนี้เนี่ยถ้าเราสังเกตดีๆนะครับเนี่ยแต่ถ้าเป็นอย่างนี้เนี่ยนะอย่างนี้เราจะไม่รู้เลยครับเนี่ยไอ้ตัวไหนมันเคลื่อนที่นะ ตัวไหนมันเคลื่อนที่นะครับนะเคลื่อนที่แต่นี้เราสามารถรู้ได้ว่า ตัวไหนมันอยู่กับที่นะเคลื่อนที่นะครับ เนี่ย ไอ้ตัวเคลื่อนที่ตัวนี้เนี่ยเคลื่อนที่คือไอ้ตัวนี้ใช่ไหมครับต่อตัวนี้นะฮะ จากนี้ก็จะเป็นละอาจจะเป็นละจะเป็น common ใช่ไหมเพราะ common มันจะเกิดการเคลื่อนที่ใช่ไหมครับ NO ก็จะอยู่กับที่ใช่ไหมครับเนี่ยชุดนี้จะเป็นชุด common แต่ก็คือแล้วเราไม่ต้องระบุว่าอันไหน NOC common ไม่ต้องมาแล้วนะครับเพราะถ้าเป็นแบบนี้นะฮะ ไม่ได้นะครับระบุเพราะมันอยู่ข้างในเนี่ย นะครับ ตัวนี้เราก็มาดูวิธีการต่อนะครับตัวนี้ นี่นะตัวนี้ก่อนนะครับตัวหนึ่งก่อนนะครับมาตัวหนึ่งก่อนเนี่ย แล้วก็เขียนรูปร่างหน้าตามันเลย นะ นี่ ชุดขดลวดนี่ ขดลวดนะครับ ตัวนี้เนี่ย นี้อาจจะเป็นแล้วฮะเราไม่แน่ใจว่าเป็น common หรือ NOC นะครับไม่ต้องสนใจมันนะครับ common หรือ NO นะครับนะเรามาเขียนวงจรนะครับเขียนวงจรขนาดนี้ เมื่อกี้เราป้อนแค่บวกลบใช่ไหมครับลบบวกได้ใช่ไหมฮะ ใช่ไหมรีเลย์ทำงานนะ ก็มีแค่นี้ เนี่ย1 contact นะครับ1 2 3 4นะครับ4ขา4ขานะครับนี่ ไอ้ส่วนนี้เราป้อนไปปุ๊บนี้ก็จะตัดใช่ไหมครับตัดไปทำงานนะฮะตัดต่อตัดต่อตัดต่อใช่ไหมฮะ ตัดต่อตัดต่อ ต่อมาตัวนี้ เราดูอีกตัวนี้นะครับตัวนี้นะ เขียนนี่ รูปร่างหน้าตามัน ชุดนี้คือชุดละ ขดลวด อันนี้กี่ contact ครับ2 contact 2 contact นะครับ เราเขียนเป็นวงจร ก็ต้องมีชุดละ2ชุดนะครับชุด contact หน้าสัมผัส2ชุด ตัวนี้นะครับเวลาทำงานก็ละฮะทำงานพร้อมกันเลย ทำงานพร้อมกันเลยนะครับ ทำงานพร้อมกันเลย อีกอันหนึ่งนะครับอีกอันหนึ่ง อันนี้นะครับ ตัวนี้นะครับบางตัวมันก็จะมีบอกอะนะครับว่าไอ้ชุดไหนเป็นชุดขดลวด นี่มีเรื่องที่จะมีนะครับ เห็นไม่ชัดไม่เป็นไรนะครับ ชุดขดลวด นี่ชุดเป็น common นี่เป็น N แล้ว NO นี่เป็น N แล้ว NC นะครับอันนี้คือใช้ครบเลยนะครับไอ้ตัวนี้ที่เขาบอกว่าระบุไม่ได้เนี่ยระบุไม่ได้นี่คือละ นะระบุไม่ได้อันนี้เป็นละ เป็น common ก็ได้หรืออะไร NO ก็ได้แล้วแต่นะครับนะ เป็นละ NO ก็ได้หรือ common ก็ได้เพราะมันละตัดต่อแค่นี้เองนะครับนะแต่แบบนี้มันเห็นอยู่นะครับแบบนี้มันเห็นอยู่นะฮะ ตัวนี้เราก็มาดูนะครับตัวนี้ไอ้ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับนะสัญลักษณ์ปุ๊บ ใช้ทั้งหมดเลยแต่นี้ระบุได้เลยนะ ต่อถึงกันใช่ไหมตัวนี้นะครับนะ ต่อถึงกัน นี่เป็น N นะฮะ NO นี่ฮะ common NC นะเวลาวัดนะมิเตอร์วัดมันก็จะฮะเข็มก็จะ ถึงกันเนี่ยคู่นี้นะครับ N NC กับ common นี่จะถึงกันนะครับนะไปดูใน YouTube เปล่า ตัวนี้เราก็จะมาใช้ละรีเลย์ตัวนี้ควบคุมนะครับ ไปคุมหลอดไฟอย่างเงี้ย หลอดไฟ DC AC อย่างงี้นะ ต่อเนี้ย ก็จะต่อละมอเตอร์นี้ก็ได้ ไอเป็นอะไรพัดลมนี่ก็ได้ หรือแล้วครับมอเตอร์นี้ก็ได้ แล้วมีวิธีการต่อแบบไหนนะครับเรามาดูนะครับวิธีการต่อแบบไหน สามขานี่นะ สามขานี่นะครับก็ต่อได้แต่นี้เดี๋ยวไปเรียนในคลิปต่อไปนะครับตัวนี้นะครับแต่จะต่อให้ดูนะครับ ตอนนี้นะเราก็มาเรียนวิธีการต่อนะฮะ ทีนี้ออกเลยนะสามตัวพอละนะลอง3ตัวนะครับนะ